สวัสดีนะครับผมก็กลับมาอยู่กับช่อง Flex The TCG กับ @IG อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็รอคอยมานานนะครับผมก็เป็นกล่อง ซัพพลายเซ็ทไครีเวิร์สนะครับผมจากปี 2013 ก็โคตรเก่าเลย แล้วก็ซีลหายากมากนะครับผม ผมก็อยากเปิดมานานแล้วเพราะผมก็ไม่เคยเห็นคนเปิดเลยนะครับผมแล้วก็ผมก็ไม่เคยเปิดเองมาก่อนเลยนะครับผมก็บล็อกอื่นๆที่เคยเปิดไปในช่องนี้ก็เคยเห็นหรือว่าเคยเปิดมาก่อนแล้วนะครับผมแต่อันนี้ก็คือไม่เคยเลยเพราะฉะนั้นคือผมก็ได้อ่านอย่างเดียวนะครับว่ามีอะไรนะครับผมก็ ผมก็เพิ่งอัดคลิปแฮร์รี่ กล่องเพมูลไปนะครับผมก็เป็น VGG TD 07 plus นะครับผมก็ใครอยากดูว่ามีอะไรข้างในก็ไปดูกันนะครับผมก็อันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยน playmat มาอัดใหม่เลยนะครับผมก็ มาไปดูกันเลยนะครับผมก็พร้อมแล้วดูของข้างหลังกันดีกว่า ก็จะเป็น storage นะครับผมเป็นเหมือนลายล็อกนะครับผมสีแดงสวยมากแล้วก็มีที่หิ้วได้ด้วยนะครับผมอันนี้ผมน่าจะเคยเห็นรอบนึงนะครับผมแล้วก็อันนี้ไครีเวิร์สอันนี้ sleeve เนี่ยคนน่าจะเคยเห็นหลายๆคนนะครับเพราะว่าก็น่าจะหา ไม่ใช่หาไม่ยากต้องบอกว่ามันก็มีมาบ้างแหละแต่ว่าถ้ามือหนึ่งเนี่ยผมว่าหายากมากนะครับผมคนที่ดองไว้หรือว่าคนที่มีเก็บจริงๆนี่ ยากมากแล้วก็โดยเฉพาะลายล็อกเนี่ยราคาสูงมาก กล่องนี้ก็ค่อนข้างหายากเลยครับผมว่าผมเคยเห็นประมาณรอบหนึ่งหรือ2รอบนี่แหละครับทั้งที่ผมเล่นมาก็แทบไม่เคยเห็นเลยอันนี้ส่วนอันนี้จะเป็น พวงกุญแจนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์เอาไว้แปะนะครับก็ใครอยากโดน reverse ก็เอาไปนะครับผม ก็ไม่เสียเวลาไปรีบเปิดกันเลยผมทนไม่ไหวแล้วไป โอเค แกะไงดีเนี่ย โอเค นะครับผมโอ้โหตื่นเต้นมาก <laughs> นะครับผมมาดูกัน แรงไปหน่อย โอ <laughs> เคมาได้แล้วอ๋อก็อันนี้รู้สึกจะเป็นแค่ตัวคุมนะครับผมก็จะเป็นรูปไครีเวิร์สนะครับผมโอ้โห โคตรสวยเลยไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านะครับผมอันนี้น่าจะสะท้อนแสงหน่อยประมาณนี้นะครับ สวยมากแล้วก็เป็นหูหิ้วแบบนี้นะครับผมโอ้โหพกพาดีนะเนี่ย ผมชอบมากเลยผมต้องเอาใช้แล้วนะครับผมแล้วก็ แกะไงวะเนี่ย งงเลยทีเดียว สักครู่นะครับผมอ๋อด้านนี้ดีกว่า นะครับผมโอ้โห นะครับผม ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นสติกเกอร์เลยนะครับผมโอ้โหมีวิธีสอนแปะด้วยนะครับผมอันนี้คืออ๋อมันอันตรายนะครับอะไรประมาณนี้น่าใช่นะครับผมก็จะแปะตรงตาเกินนะครับผมก็ สติกเกอร์มีคำว่า Vanguard โอ้ยสวยมากเลยเป็นอันนี้เป็น Vanguard reverse ด้วยนะครับเนี่ยอุ้ย <laughs> ผมชอบค่อนข้างชอบดีไซน์แบบนี้นะครับผมก็ถ้าใครอยากไป reverse แล้วก็ชนะเพื่อนก็เอาไปแปะหน้าเขาได้นะครับผมแต่ก็ระวังด้วยนะครับ ดูอะไรก่อนดีอันนี้แล้วกัน ติดโอเค มันก็จะเป็นพวงกุญแจนะครับที่ให้ดูไป ก็จะเป็นรูปไคไม่รู้โดน reverse หรือเปล่าน่าจะโดนแหละครับก็น่ารักดีนะผมก็เป็นพวงกุญแจ ไม่นิ่มขนาดนั้นนะครับผมรู้สึกก็แข็งๆอยู่นิดนึงนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น sleeve ถ้าผมเอาออกมาได้นะอันนี้เอากล่องมาเลยอ่ะกล่องนี้โอ้โหโคตรสวยเลยผมอยากได้มานานมากเลยนะครับผมอันนี้ ครับก็อ๋อข้างหลังก็เป็นโปร่งใสนะครับผมแล้วก็เป็นลายล็อกประมาณนี้นะครับแล้วก็ไค reverse นะครับผมสวยมากนะครับ แล้วก็ โอเคนี่ครับผมก็เป็น sleeve อีก2ซองก็เป็นไค reverse กับ sleeve ลายล็อกนะครับผมก็ค่อนข้างหายากเลยนะครับผมก็มีอย่างละประมาณ53ซองนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดภาคแรกมันมีส่วนมากเป็นเท่านี้หมดนะครับผมก็ นี่นะครับผม seal หมดเลยโอ้โหสวยมากเลยโอ้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะรู้สึกก็ตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่ากล่องมันสวยนี่แหละแต่ก็ผมว่ากล่องเนี้ยสุดยอดสวยมากนะครับผมดูสีผมว่าใครใครก็ต้องชอบสีแบบนี้นะครับผม สวยมากเลยนะครับผมก็ ถ้าใครสนใจนะครับผมเดี๋ยวน่าจะเอามาปล่อยที่หน้าเพจ Facebook นะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็ไปติดตามรอดูได้นะครับเดี๋ยวเราก็เอาของมาปล่อยเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นการ์ดหรือว่า supply card นะครับผมก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมไปติดตาม Facebook เพจเราด้วยนะครับผมแล้วก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับ